โคเนโกะจัง
แก๊สคุงอย่าขยับนะ
ฮะ
มนุษย์เหรอ
ใช่ เป็นทั้งมนุษย์ แล้วก็เป็นผู้ที่สามารถใช้คาถาจากการบูรณะ ระบบพลังมารของปีศาจได้ จอมเวทยังไงล่ะ
ซึ่งอย่างน้อยๆเราก็มีพลังระดับขั้นกลางที่เรียกว่าเป็นปีศาจอย่างพวกคุณ เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆเพื่อความปลอดภัยจะดีกว่า
ส่งลูกครึ่งแวมไพร์นั่นมาซะ เรารู้ว่ามันอยู่ที่นี่
หมายความว่ายังไงอะ
ไม่มีทางให้หนีแล้ว อย่าคิดหนีดีกว่า
อ๋อ เฮ้ย
พลังเวทที่ประตู
ตอนบุกเข้ามาก็คิดอยู่ว่าเป็นห้องแปลกๆ ใช่จริงๆด้วย
มันคงหนีเข้าไปในนี้ล่ะ
ถ้าเป็นที่นี่น่าจะพอถ่วงเวลาไว้ได้หน่อย ฉันเชื่อ ว่าประธานกับทุกคนจะต้องมาช่วยแน่ๆ
โคเนโกะจัง เอ๊ะ โคเนโกะจัง
กำลังรออยู่เลย <laughs> วงเวทนั่นใช้ไม่ได้ผลกับพลังที่เป็นฟิสิกส์ ป่วยการที่จะกระเสือกกระสน
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ จะทำอะไรกับผมนะ
แก๊สคุงขอโทษนะ แก๊สคุง
ความสัมพันธ์ของทั้งสามฝ่ายในตอนนี้ มีแต่จะเป็นภัยต่อโลกนี้ คงไม่มีใครคัดค้านหรอกนะ
たかが知れてた寺井が渦巻いて追いすがることもできずにいたよ。涙のわけ君に言えないままで、唇はいつも空を睨んでいた。崩れてた闇夜に君が越えてきた境界線。世界システムは革命機ね。快感痛み破壊、そぞ変えていく私の弱さを今押し寄せる感情論、命がけの愛は甘くないわ。つくもどくどんな嘘が待っていたとしても選んだ導き信じて振る舞うことはないと優しい悪魔の微笑みは儚く全てを照らすの。
ตอนที่ 11 การประชุมของผู้นำเริ่มขึ้นแล้วครับ
เพราะพระเจ้ากับจอมมาร ที่เป็นต้นเหตุใหญ่ของสงครามได้ตายไปแล้ว
อีรินะ คงรู้ข่าวแล้วสินะ
ก็ถึงว่าไง ปัญหาคือพวกที่อยู่นอกวงของทั้งสามฝ่าย และก็พลังขนาดที่สามารถขับเคลื่อนโลกได้ ราชามังกรแดง ราชามังกรขาว ฉันอยากรู้ความคิดของนายทั้งสองคน
ฉันน่ะแค่ได้สู้กับคนเก่งๆก็พอแล้ว
ถึงไม่ต้องทำสงคราม คนเก่งๆก็มีอยู่เยอะแยะไป
นั่นสินะ
งั้น ราชามังกรแดง นายเราว่ายังไง
เฮ้ คือว่า จู่ๆมาถามคำถามยากๆใส่แบบนี้เนี่ยมันก็
ถ้างั้น ฉันจะอธิบายให้เห็นภาพแบบขนหัวลุกเลยนะเกโรอิเซ ถ้าพวกเราทำสงครามกัน นายก็จะไม่ได้กอดรีอัสเกโมรี
เย่
ฮะ
แต่ว่า ถ้าเลือกที่จะปรองดอง สิ่งสำคัญที่ต้องทำต่อจากนั้นก็คือการสืบทอดดำรงเผ่าพันธุ์
สืบทอดเผ่าพันธุ์
ใช่แล้ว ทุกวันนายกับรีอัสเกรโมรีอาจจะได้ทำลูกกันอย่างมีความสุขเลยก็ได้
พูดบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เลือกปรองดองก็ได้ทำลูก ถ้าเลือกสงครามก็ไม่ได้ทำลูก ว่าไง เข้าใจง่ายดีไหมล่ะ
โอ้โห ทำลูกได้ทำลูกทุกวันกับประธาน
อิเซ
ใช่แล้วถ้าโลกสงบก็จะได้ฟินกับประธานตลอดเลยไม่สิเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเหรอแต่ว่าถ้าโลกสงบสุขต่อไปเรื่อยๆสักวันมันก็เป็นไปได้อยู่นะ ผมขอเลือกการปรองดองครับใช่สิสันติสุขนั้นดีที่สุด ผมอยากมีอะไรกับประธานนะครับ
อิเซคุงท่านเซอร์เซ็กก็นั่งอยู่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
โอ้ย คนอย่างนายนี่มัน
แหมแหม
แย่ละจินตนาการมากไปหน่อยพูดอะไรออกไปเนี่ย คือเอาเป็นว่า พลังของผมนั้น จะใช้เพื่อท่านลีอัสและเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ อันนี้คือแน่นอนครับ
ท่านราชามังกรแดง เห็นว่ามีเรื่องจะคุยกับฉันด้วยใช่ไหม
นี่ท่าน จำสัญญาได้ด้วยเหรอครับ
แน่นอนสิ
ทำไมท่าน ถึงขับไล่อาเชียล่ะครับ อาเชียที่ศรัทธาในพระเจ้าถึงขนาดนั้น ทำไมท่านถึงเนรเทศเธอออกมาล่ะครับ
อิเซ
หลังจากสิ้นพระเจ้าแล้ว เราก็คงเหลือไว้แค่ระบบ เรียกสมัยว่าเป็นพลัง ที่จะควบคุมการคุ้มครองกับความเมตตาและปาฏิหาริย์ดีกว่า เป็นสภาพที่ทำให้ฉันเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงาน ด้วยเหตุนี้ผู้ที่จะส่งผลในเชิงลบกับระบบนั้นเราจำเป็นต้องนำออกให้ห่างครับ
เพราะอาเชีย มีพลังที่สามารถฟื้นฟูปีศาจกับเทวดาตกสวรรค์เหรอครับ
ความศรัทธาของสาวกนั้นเป็นแหล่งกำเนิดของผู้สถิตในสวรรค์ ปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงต่อความศรัทธาถ้าเราไม่กำจัดให้เด็ดขาดเราก็จะไม่สามารถดำรงระบบไว้ได้
เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้ว่าไม่มีพระเจ้าอยู่แล้วก็ จำเป็นต้องกำจัดไปด้วยสินะคะ
ด้วยเหตุนี้ ทั้งเธอ และอาเชียอาเจนโตถึงต้องถูกจัดว่าเป็นพวกนอกรีต ต้องขอโทษด้วยนะ
นี่เธอไม่ได้หักหลังหรอกเหรอ
ได้โปรดเงยหน้าขึ้นเถอะค่ะ ท่านมิคาเอล ฉันโตมาในโบสถ์เป็นเวลานาน อาจจะผิดหวังบ้างไม่มากก็น้อย แต่การใช้ชีวิตเป็นปีศาจในตอนนี้ ฉันก็พอใจดีแล้วนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกผิดกับสาวกคนอื่นๆอยู่บ้างนะคะ
ฉันเอง ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีค่ะ แล้วก็ได้มีคนสำคัญมากมายเลยด้วยค่ะ
ฉันต้องขอขอบใจในความมีน้ำใจ ของพวกเธออย่างมาก
จริงสิไอ้ลูกน้องคนหนึ่งของฉัน มันหลอกแม่หนูนั่นแล้วก็ฆ่าทิ้งสินะ
อย่าเห็นไปเรื่องคนอื่นได้ไหม เทวดาตกสวรรค์หญิงคนหนึ่งที่คลั่งไคล้คุณเขาทำเพื่อคุณถึงกับต้องฆ่าอาเชียเลยนะ เฮ้ย
การอาละวาดของลูกน้องถือเป็นความรับผิดชอบของฉันเพราะฉะนั้นฉัน ก็จะทำในสิ่งที่ฉันจะทำให้พวกนายพอใจ
อะไรนะ
อิเซ
ฮะ เมื่อกี้มันคือ
อย่าบอกนะว่า
เวลาหยุดลงงั้นเหรอ
น่าจะใช่ แต่ไม่มีผลกับพวกเราที่มีพลังขั้นสูงละ
พวกเราก็ด้วยมีพลังของมังกร ส่วนคนพวกนั้นก็มีดาบศักดิ์สิทธิ์ป้องกันพลังเอาไว้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ที่ฉันไม่เป็นอะไร เพราะว่าอิเซสินะ
ฮะ พวกนั้นเป็นใครกันน่ะ
นั่นเป็นพวกจอมเวท
จอมเวทเหรอ
ให้ตายสิ ทิ้งแม่มดอย่างฉันแบบเนี้ยมันเสียมารยาทนะ
แต่ว่า พลังนี้มัน
น่ากลัวว่าคงบังคับเจ้าหนูลูกครึ่งแวมไพร์นั่นจน อยู่ในสภาพ Balance Breaker แล้วสินะ
แกสเปอร์เหรอ
ผู้ที่มีความสามารถหยุดเวลามีอยู่ไม่มากนักหรอก ฉันเกรงว่าเขาจะตกอยู่ในมือของศัตรูแล้ว
ประธาน
หลอกเอาคนตระกูลฉันไปเพื่อก่อการร้ายอย่างนั้นเหรอ มันจะดูถูกเหยียดหยามกันเกินไปแล้ว
พวกที่รักษาความปลอดภัยอยู่ คาถาย้ายที่ ในม่านป้องกันนี้ดูเหมือนจะเชื่อมกับเกตอยู่ด้วย
กลับกันม่านเวทสำหรับเคลื่อนที่ของเราก็ถูกผนึกโดยสมบูรณ์แบบ
โดนเข้าแล้วสินะเนี่ย
ใช่ ทั้งฉวยโอกาสตอนนี้ ทั้งหลอกใช้ตระกูลของริอัสเกรโมรีก็ด้วย
คนทรยศคือ
คงจะยืนดูอยู่เฉยๆต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะพลังของแกสเปอร์ถ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวกเราเองก็คง
ลามไปถึงพวกท่านเซอร์เซ็กซ์ หมอนั่นพลังร้ายกาจขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเน่ะเป็น Mutation Piece ยังไงล่ะ
Mutation Peach เหรอ
เป็นตัวหมากที่สร้างปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆเนี่ย แค่ตัวหมากบิชอปที่ใช้แกสเปอร์ ซึ่งปกติแล้วจะต้องใช้หมากหลายตัว แต่ว่า Mutation Piece ทำให้จบได้ด้วยหมากเพียงแค่ตัวเดียว
หมอนั่นสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ
ความสามารถที่ซ่อนอยู่ในเด็กคนนั้นไม่อาจจะคำนวณได้ เพราะฉะนั้นถึงได้ถูกผนึกเอาไว้
เอาเป็นว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างกับเจ้าลูกครึ่งแวมไพร์เราก็ไม่สามารถตอบโต้อย่างรุนแรงได้
ท่านพี่ มีตัวรุกที่ยังไม่ได้ใช้เก็บไว้ที่ตึกเรียนเก่าอีกค่ะ
รู้ แบบนี้นี่เองแคสลิงงั้นเหรอ
แคสลิงเหรอ
เป็นการเดินสลับระหว่างคิงกับรุก เป็นกฎเข้าป้อมพิเศษของหมากรุก
แต่ว่าจะส่งริอัสเข้าไปคนเดียวเหรอ
แกสเปอร์เป็นคนในตระกูลของฉันนะคะ ฉันมีหน้าที่จะต้องไปเอาตัวกลับมาให้ได้
ถ้ายืมพลังมารของท่านเซอร์เซ็กซ์ได้ ก็น่าจะสามารถส่งตัวไปได้อีกคนค่ะ
ถ้างั้นให้ผมไปด้วยนะครับ ผมจะปกป้องประธานเองครับ
ฝากเธอด้วยแล้วกัน
ครับ
แค่พวกกบฏถ้ากำจัดลูกครึ่งแวมไพร์นั่นไปด้วยซะก็ง่ายจะตายไป ถ้าอย่างนั้น ให้ฉันช่วยก็ได้นะ
หน่อยแก
ดูตาม้าตาเรือซะบ้างสิวาลี่ นี่มันถึงเวลาที่จะปรองดองกันแล้วนะ
ก็ให้อยู่เฉยๆมันไม่เหมาะกับฉันนี่นะ
<laughs> ถ้างั้นก็ออกไปอาละวาดศัตรูข้างนอกนั่น ถ้าราชามังกรขาวออกไปพวกนั้นก็คงมีหัวปั่นกันบ้างละ
รับทราบ Balance Breaker
Vanishing Dragon Balance Breaker
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เราเนี่ยต้องเอาแขนซ้ายเข้าแลกแถมยังทำได้แค่นับถอยหลังถึง10เอง แกร่งมากแข็งแกร่งสุดๆไปเลย
แต่ว่าความแข็งแกร่งนั้นมีกลิ่นอันตรายอยู่
ประธาน เราไปพาแกสเปอร์กลับมาให้ได้กันนะครับ
รอแป๊บหนึ่งสิ
ฝากริอัสด้วยนะ อิเซคุ
ครับ คอนโกจัง แกสเปอร์
เราไปหาห้องอื่นกันเถอะ
ครับ
เอานี่ไปด้วยสิ กำไลนั่นน่ะน่าจะใช้เป็นสิ่งตอบแทนได้ดีเลย
สิ่งตอบแทนเหรอ ฮะ หมายถึงจะเป็น Balance Breaker ให้เหรอ
แต่เอาไว้เป็นวิธีสุดท้ายล่ะ เพราะจะไม่สามารถปรับมันได้จนกว่าจะใช้พลังกายหมด
เข้าใจแล้วล่ะ เดิมพันด้วยการผิดพลาดเพียงครั้งเดียว
ส่วนอีกอันก็ใส่ไว้ที่ลูกครึ่งแวมไพร์นั่นนะ มันสามารถควบคุมการอาละวาดได้ด้วยเข้าใจนะจำเอาไว้ให้ดีๆล่ะ ที่ผ่านมานายอาจจะโชคดีชนะมาได้ แต่นายก็ยังเป็นแค่ปีศาจที่ยังมีเนื้อหนังของมนุษย์ ถ้าเลี้ยงให้พลังเชื่องไม่ได้ไม่นานก็ต้องตาย เพราะว่านั่นคือจุดอ่อนของ Sacred Gear แล้วนะ
ถึงไม่บอกก็รู้
ถ้าพวกริอัส ช่วยแกสเปอร์คุงเอาไว้ได้แล้ว เตรียมโจมตีกลับได้
ท่านเซอร์เซ็กซ์
วงเวทหรือว่าจะ
สบายดีหรือเปล่าท่านเซอร์เซ็กจอมมารคนปัจจุบันท่านเซราฟอล
อะทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ผู้สืบทอดสายเลือดเลเวียธานรุ่นก่อนคาเทเลียเลเวียธาน
การทำลายล้างและความอลหม่านในโลก
ฮะ ทางตึกใหม่นี่นา
ท่านพี่
ม่านป้องกันโดยร่วมมือกันของผู้นำทั้งสามโลก <laughs> น่าทุเรศสิ้นดี
ต้องการอะไรกันแน่คาเทเลีย
ฉันก็แค่รู้สึกมีความคิดตรงกันข้ามกับการประชุมนี้นะคะ ถ้าไม่มีพระเจ้ากับจอมมารซะ เราควรจะปฏิรูปโลกนี้ไปซะ
คาเทเลียจังหยุดเถอะนะทำไมถึงทำแบบนี้
เซราฟอล แย่งตำแหน่งเลเวียธานจากฉันแล้วจะยังมาปากดีอีกเหรอ
แต่ฉัน
สบายใจได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะฆ่าเธอซะที่นี่ และจะขึ้นเป็นจอมมารเลเวียธานเอง
เอาเข้าไปเอาเข้าไป นึกว่าเป็นปีศาจที่ไหนมาก่อกบฏครั้งนี้ซะอีกนะ
สิ่งที่เธอต้องการ ก็คือโลกนี้ทั้งโลกอย่างนั้นสินะครับ
ใช่มิคาเอล โลกที่ได้แต่ปกปิดการตายของพระเจ้าและจอมมาร โลกที่เน่าเฟะนี้ควรจะได้รับการบูรณะด้วยมือของพวกเราและปฏิรูปมาสมัย อาซาเซล มีอะไรน่าขำอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เน่าเฟะปฏิรูปล้าสมัยไปหน่อยไหมเนี่ยไอประโยคแบบนั้นมันสำหรับคนที่ต้องตามเป็นคนแรกต่างหากแล้ว
จะเยาะเย้ยฉันเหรอ
ขอนะเซอร์เซ็กซ์มิคาเอล
คาเทเลีย ไม่คิดจะลงมาเลยสินะ
ใช่เซอร์เซ็ก คุณก็เป็นจอมมารที่ดีอยู่นะ แต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่จอมมารที่ดีที่สุด
งั้นเลย น่าเสียดาย
ทายาทแห่งอดีตจอมมารลาเวทาน ปีศาจที่เหลือตัวสุดท้ายถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่เลวนะครับ จัดหนักแบบอาร์มาเกดดอนเลยได้ไหมล่ะ
ก็อีกแค่ผู้นำเทวดาตกสวรรค์
อาซาเซลแล้วก็อีกคนหนึ่ง ทำไมเธอคนนั้น
ประธาน
คาเทเลียเลเวียธาน ในยุคที่สี่จอมมารล่มสลายในสงคราม จอมมารใหม่ได้ใช้ชื่อนั้น นายก็คงจะรู้สินะ
ครับ ก็คือพี่ชายของประธานกับพี่สาวของประธานนักเรียน
จากการต่อสู้ที่ยาวนาน พวกปีศาจก็เกิดความอ่อนล้า ถ้าคืนทำสงครามกันต่อไปอีกอาจจะเสี่ยงถึงการสูญเผ่าพันธุ์ได้ แต่ว่าผู้ที่สืบสายเลือดอดีตจอมมารต้องการที่จะทำสงครามจนถึงที่สุดให้ได้ จึงถูกต้อนเข้าไปจนมุมในนรก
ถ้างั้น
คาเทเลียน่ะเป็นคนในตระกูลของอดีตจอมมารเลเวทานที่ถูกขับไล่ ไปกันเถอะอิเซ
ประธานแต่ว่าทุกคนเนี่ย
ก่อนที่จะเป็นห่วงพวกเขา เรายังมีเรื่องที่ต้องทำให้ได้ซะก่อน อิเซเลื่อนขั้นเป็นควีนเลย
ครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ยปีศาจงั้นเหรอ
บ้านะก็น่าจะเป็นหนึ่งการเคลื่อนไหวของทางนั้นแล้วนี่นะ
แกสเปอร์ โคเนโกะ
ประธานรีอัส รุ่นพี่อิเซ
คนน้อยสู้คนมาก เราควรเลี่ยงการต่อสู้ที่สูญเสียพลัง
ตอนนี้เกรเฟียกำลังวิเคราะห์เกตอยู่ครับ
ต้องถ่วงเวลาไว้ให้ได้จนกว่าจะสำเร็จสินะ
พวกเราจะป้องกันการโจมตีให้เองครับ
พวกเธอเหรอ
แน่นอนค่ะเพราะแต่เดิมก็เข้าร่วมอารักขาท่านมิคาเอลอยู่แล้วล่ะค่ะ
อาซาเซล ขอให้จัดการสำเร็จได้ด้วยดีทีเถอะ
สบายใจได้นะคะท่านมิคาเอล เพื่อนๆของพวกเราก็อยู่ค่ะ
ครับ พวกประธานจะต้องทำได้แน่
เซนเวีย
อิรินะ ขอบใจนะ
ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่ยอมบอกความจริงกับฉันล่ะ ว่าถูกเนรเทศไม่ได้เป็นคนหักหลังนะ
ถ้าพูดเรื่องนั้นไป ก็คงต้องบอกเรื่องที่สิ้นพระเจ้าแล้วด้วย ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ ตอนที่รู้เรื่องนั้นแล้วน่ะ อิรินะ
การประชุมนี้ จะปล่อยให้ถูกทำลายลงไม่ได้แล้ว ถ้าทุกฝ่ายปลองดองถึงจะเป็นปีศาจเราก็ไม่ใช่ศัตรูกัน
ต่อให้เป็นสาวกของพระเจ้า ก็สู้กันเถอะเพื่อมิตรภาพของพวกเรา
เจ้า
ประธานขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่พวกเธอปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ ว่าแต่ ฉันไม่รู้ว่าพวกแกใช้เล่ห์กลอะไรนะ แต่คืนขยับแม้แต่น้อยแล้วก็
ประธานฆ่าผมซะเถอะครับ
นี่นายพูดอะไรออกมา
อย่างผมนะตายตายไปซะดีกว่า ทั้งขี้ขลาดทั้งไร้ประโยชน์ แล้วยังมีความสามารถจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ
อย่าพูดอะไรบ้าๆได้ไหม ตอนที่เธอเป็นคนในตระกูลฉันก็บอกแล้วนี่ จงมีชีวิตอยู่เพื่อฉัน ในขณะเดียวกันก็จงหาวิถีชีวิตที่ตัวเองพึงพอใจด้วย เธอเป็นลูกน้องของฉัน เป็นครอบครัว และฉันจะไม่มีวันที่จะทิ้งเธอเด็ดขาด
ประธาน ริอัส
เตรียมตัวตายได้แล้วละมั้งอาซาเซล
งูงั้น งั้นก็ควรจะทำให้มันชัดเจนซะก่อน ปริมาณออร่าเนี่ย ไม่น่าจะใช่พลังของทายาทจอมมารเลยนี่ มีอะไรอยู่เบื้องหลังอย่างนั้น
ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องตอบ เพราะฉันจะทำลายพวกคุณที่นี่ตอนนี้นะ
จะบ้าเหรอ ตัวอันตรายขนาดนี้น่ะ ควรจะจับมาล้างสมองและใช้เป็นเครื่องมือจะดีกว่าอีก แหมแย่หน่อยนะ เพราะว่าฉันให้ความสำคัญกับลูกน้องมากเลย ปากดีเหลือเกินนะ เป็นปีศาจในพูดจาสวยหรูมันน่าหมั่นไส้ แกสเปอร์ มาทำให้ฉันเดือดร้อนเยอะๆเลยเถอะ
ฮะ
ฉันเนี่ยไม่ว่าจะกี่ครั้งก็จะตามดูแลเธอ แล้วก็ปลอบโยนเธอนะ จะไม่มีวันปล่อยเธอไปไหนแน่
ประธาน ประธาน ผมนะ
ประธานลีอัสของพวกเราเนี่ยสุดยอดไปเลย แกสเปอร์ อย่าเอาแต่หนีอย่าเอาแต่กลัวอย่าเอาแต่ร้องไห้ ทั้งฉันทั้งประธาน ทั้งคุณอาเคโนะ ทั้งอาเชีย ทั้งคิบะทั้งโคเนโกะจังทั้งเซโนเวียทุกคนเป็นเพื่อนกันจะไม่มีทางทิ้งนายเด็ดขาด ยี่ กี้บูสอัสคาลอน
จะต่อต้านเหรอ คิดจะทำอะไรน่ะ อิเซอะไรอะ
แต่ว่านะแกสเปอร์ ถ้านายไม่ลุกขึ้นมาเองมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอก นายเองก็อยู่ตระกูลเกโมรี่นะ แสดงความเป็นผู้ชายออกมาสิแกสเปอร์
ฮะ
หายไปแล้ว
มันหยุดเวลาอีกแล้ว
แต่ว่าเซคริเกียร์ควบคุมเอาไว้แล้วนี่
เปลี่ยนร่างเหรอเจ้าผีดูดเลือด
หน่อย
อย่าไปกลัวจัดการมัน มันจะดูดเลือดเหรอ
ไม่ใช่แค่เลือดแล้วพลังด้วย
นี่มัน
ส่วนหนึ่งของพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวของเด็กคนนี้
นี่แค่ส่วนหนึ่งเองเหรอ
เมื่อดื่มเลือดอิเซเข้าไปก็เลยถูกปลดปล่อยนะแต่ว่าอิเซ เก่งจังเลยนะที่คิดเรื่องนั้นออกนะ
อ๋อไม่หรอกครับ หมอนั่น
ประธาน
เอา
หยุดได้เหรอแค่คาถาเหรอ
เปล่าประโยชน์ เพราะผมมองการเคลื่อนไหวของคุณออกหมดแล้ว รุ่นพี่อิเซปิดฉากนะครับ
ใจได้เลย เรสเบลก เอาแม่เจ้าแบบนี้สิสามัคคีกันเปลือยของจริง แกสเปอร์พวกเราจับคู่กันแล้วมันสุดยอดไปเลย
ครับรุ่นพี่อีเซ
เท่านี้ในที่สุดความฝันของฉันก็จะเป็นจริงไอ้กาแล้วเชียว
ไม่ได้นะ
เลวมากค่ะ
เท่านี้ก็คงไม่อาละวาดแล้วล่ะนะ
ครับ
เอาละ รีบไปกันดีกว่า
ครับประธาน
チュルチュチュどうしたいチュルチュヘイガラブリーデビルチュルチュチュ愛したい
少女は進化系に欲張りなので、
あれもこれも
昨日と比べるんじゃ満足できない。
あれれアップグレード作戦会議。誰でも一つくらい持っているでしょう。
オリジナルの呪文、心のお守り。
プラス思考体質強化。恋も夢もとっておきをね、手に入れるためにみんなリンリンジュして成長したいな。女の子はね、ラブリーデビル胸の中隠してるの取り扱いを注意。楽しいことしか興味ないのよ。わがままに可愛くなるんだ約束。
ไงผมฮิโดอิเซเองการต่อสู้ที่ทวีความรุนแรงขึ้นแต่ที่สุดผมกับวอลลี่และชาวมังกรขาวก็ได้ต่อสู้กันเพื่อโลกเพื่อหน้าอกผมจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดตอนสุดท้ายสองมังกรฟ้าปะทะเดือดปกป้องฉันด้วยหน่มน้มจ๋า